ชุดเสาไฟถนนโคนเสาพับได้โคมไฟ LED พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อสะดวกต่อการซ่อมบำรุงชุดละ 64,000 บาทคือสินค้านวัตกรรมที่เทศบาลตำบลธงธานีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดจัดซื้อด้วยงบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจปีงบประมาณ 2567 ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในหมวดรายการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว เสาไฟ 140 ชุดถูกนำมาติดตั้งในพื้นที่กุดสาวทุมที่เตรียมพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตจึงยังไม่มีการทำถนนและขุดลอกปรับพื้นที่รวมทั้งติดตั้งที่สนามกีฬาทางเทศบาลยืนยันว่าเป็นโครงการที่ประชาชนได้รับประโยชน์แต่หากสามารถเลือกได้ก็ยังมีโครงการอื่นที่ต้องการมากกว่า
ถามพวกเราว่ามีความจำเป็นต้องการยังไงบ้างมันก็จะตรงจุดมากกว่านะครับแล้วก็การใช้งบประมาณก็จะคุ้มค่าขึ้นเช่นอย่างพื้นที่ของธงธานีนี้ขอนำเรียนว่าบางส่วนพวกผมก็อาจจะอยากได้เป็นรถขนขยะซึ่งมีอยู่2คันแล้วก็เก่ามากแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วว่ารถดับเพลิงซึ่ง ใช้ในการบริการพี่น้องประชาชนทั้ง ระงับเหตุหรือว่าออกบริการเวลาขาดแคลนในช่วงฤดูแล้งอย่างเงี้ยเราก็มีความจำเป็นอยากจะได้รถน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับในส่วนของงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยถ้าส่วนกลางได้มีการสอบถามแล้วก็ให้พวกเราเปิดโอกาสให้พวกเราได้ของงบประมาณให้ตรงกับความต้องการของพวกเราจริงๆเงินตรงนี้ก็จะเกิดความคุ้มค่านะครับส่วนวิธีการต่างๆก็ขอให้ผู้ใหญ่ได้ ทบทวนจากบนลงล่างและจากล่างขึ้นบนให้รอบคอบแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับพื้นที่มากที่สุดครับ
เจ้าหน้าที่ปปช.ร้อยเอ็ดเข้าตรวจสอบติดตามโครงการเนื่องจากมีอปท.หลายแห่งทั่วประเทศได้ทำโครงการนี้ซึ่งกำหนดว่าต้องเป็นเสาไฟรหัส 07020031 ทำให้อปท.ไม่มีโอกาสได้เลือกสินค้าที่จะจัดซื้อตามความต้องการและความเหมาะสมทั้งที่งบประมาณนี้อยู่ในแผนยุทธศาสตร์กระจายอำนาจให้แก่อปท.แต่อาจสะท้อนการไม่กระจายอำนาจอย่างแท้จริง
หน่วยงานของรัฐส่วนกลางนะครับมีหน้าที่ที่จะอุดหนุนหรือสนับสนุนเงินงบประมาณให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะฉะนั้นในกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องการที่อยากได้เสาไฟพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพียงแค่เขาของบประมาณไปส่วนจะเป็นจากบัญชีนวัตกรรมหรือไม่อันนั้นให้เป็นดุลพินิจในการพิจารณาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะฉะนั้นหน่วยงานส่วนกลางมีหน้าที่เพียงแค่พิจารณาจัดสรรงบประมาณให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้มันเป็นไปตามหลักของการกระจายอำนาจ
สำนักงานปปช.ได้มีการตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างเสาไฟโซลาร์เซลล์ตั้งแต่ปี 2562 และเคยทำข้อมูลเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการตามมาตรการป้องกันการทุจริตในการดำเนินนโยบายจัดซื้อจัดจ้างสินค้าในบัญชีนวัตกรรมโดยเฉพาะประเด็นอาจเข้าข่ายล็อกสเปคและราคาที่อาจสูงเกินจริง
บัญชีเสาไฟนวัตกรรมสามารถจัดซื้อได้นะครับแต่ว่าความคุ้มค่าของราคาที่ในเรื่องของการจัดซื้อเกี่ยวกับวัสดุวัตถุภัณฑ์ที่ใช้เช่นเสาไฟนวัตกรรมรหัส31ตัวนี้ครับมีราคาที่ 64,000 บาทเมื่อเรามีการถอดราคาที่แท้จริงของเสาไฟแล้วเนี่ยราคาที่แท้จริงเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณสัก 35,000 ถึง 40,000 บาทซึ่งถ้าหากเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้รับจ้างหรือผู้ประกอบการรายอื่นเข้ามาแข่งขันราคาเนี่ยเสาไฟในเรื่องของโซลาร์เซลล์เนี่ยจะมีราคาที่ถูกลงค่อนข้างอย่างมากแล้วหน่วยงานของรัฐเนี่ยที่ดำเนินการจัดซื้อจะได้เสาไฟที่มากกว่า ที่จัดซื้อปัจจุบันเกือบ 40% ครับ
โครงการเสาไฟโซลาร์เซลล์บัญชีนวัตกรรมกำลังเป็นโครงการยอดฮิตในการของงบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจของอปท.ทั่วประเทศอย่างที่จังหวัดร้อยเอ็ดปี 2567 ได้รับงบประมาณกว่า 1,300 ล้านบาทแม้โครงการอันดับหนึ่งยังเป็นการก่อสร้างซ่อมแซมถนนใช้งบกว่า 965 ล้านบาทแต่ที่น่าจับตาคืออันดับ2เป็นโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใช้งบกว่า 200 ล้านบาทในจำนวน 23 โครงการกลับพบว่ามีถึง 19 โครงการที่เป็นการจัดซื้อเสาไฟโซลาร์เซลล์อย่างเดียวส่วนใหญ่เป็นรหัส 07020031 หรือแบบโคนเสาพับได้จัดซื้อ 156 ชุดงบประมาณกว่า 9,900,000 บาทพลอยไพฑูรย์ธุรพันธ์ Thai PBS รายงาน